สวัสดีครับ พบกับช่างเทคนิคนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำเก้าอี้นะครับ ที่ใช้นั่งใส่รองเท้านะครับ ปัญหาเดิมของเราก็คือมันมีแต่ที่วางรองเท้าอย่างเงี้ยครับผมแต่ไม่มีเก้าอี้นั่งใส่ มันก็ต้องมานั่งใส่กับพื้นอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเรา ทำเก้าอี้ตัวนี้ดีกว่า โดย ใช้หลักง่ายๆคือวัดนะครับ ผมจะให้วัดให้มันพอดีตรงนี้นะครับ ดีไซน์มันพอดีวัดตัดนะครับ ใช้เครื่องตัดตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ เชื่อมนะครับ เชื่อมตามแนวนะแล้วก็ประกอบก็แค่เอาไม้มาวางเฉยไม่มีอะไรครับ ความแข็งแรง ปึกเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าทำยังไง ไปกันเลย อ่าหลังจากที่เราวัดเสร็จนะครับ เราก็มาตัดเหล็กตามแบบที่เราคำนวณเอาไว้นะครับ ต้องค่อยๆตัดนะครับ เพื่อฉากมันจะได้ลงไปพอดีนะครับ ถ้าเราตัดเร็วเนี่ยใบมันจะเยื้องศูนย์ออกไปนะครับ จากนั้นก็มาแต่ง ตัวแนวที่เราจะเชื่อมนะครับ แล้วก็ใช้ ฉากเนี่ยฉากแม่เหล็กเป็นตัวช่วยยึดนะครับ แต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมฉากแม่เหล็กไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ได้ฉาก แล้วก็ใช้ง่ายขนาดนั้น มันจะดูดติด แปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ใช้แล้วก็สปอตไว้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ มาแต้มอีกหนึ่งจุดประมาณนี้ก่อนนะครับ ผมใช้เครื่องเชื่อมเป็น เจ สิก Mix นะครับ เป็นปืนใช้ง่ายหน่อย ผมก็จะกดประมาณสักสี่วินาทีนะครับ แล้วก็ปล่อย เพื่อให้เหล็กมันหลอมละลายสองอันติดกันนะครับ นะครับสี่วิกดทีสี่วิกดทีนะครับ แล้วก็เชื่อมทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แนวเชื่อมมันจะ ฝังเข้าไปทำให้เราแต่ง ด้วยหินเจียเนี่ยง่าย เวลาที่เรามาแต่งด้วยหินเจียเนี่ย มันก็จะเบาแรงเราไปนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมแบบพูนขึ้นมาเยอะๆเนี่ย มันก็จะแต่งนานหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ หลังจากที่เราได้เจ้าตัวขามันนะครับ สี่เหลี่ยมก่อน แล้วผมก็มาทำตัวคานยาวนะครับ เป็นตัวที่สอง ก็ค่อยๆเชื่อมนะครับ แล้วก็แต่งคานยาว แล้วก็มีคานเล็กเพื่อรับไม้ตรงกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม้ที่ใช้ก็เป็นไม้ธรรมดาครับ ไม้พาเลต ไม้สนนะครับ ขายไม่แพง แล้วผมก็เอามาตัด ด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับ ก็เทคนิคก็คือต้องคีบให้แน่นนิดนึงนะครับ เพื่อกันเลื่อยวงเดือนมัน พลิกขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วจากนั้นก็ทดสอบลองวางก็โอเคนะครับ แล้วก็มาพ่นสีรองพื้นก่อน มีสีขาวก็พ่นสีขาวนะครับ แล้วก็ขัดนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ในการพ่นสีก็ระยะห่างนะครับ ของการพ่นแล้วก็การกดจะต้องสม่ำเสมอกันนะครับ มันจะทำให้สีเราเนี่ยดูเนียน นะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ ลองทำเองได้ที่บ้านนะครับ ลองดู ว่าถ้าเรามีพอมีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ลอง DIY นะ ผมก็เป็นนัก DIY มือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนกันไม่มีความรู้อะไรเลย ก็มาเริ่มจากตัวนี้นะครับ ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะวัสดุที่เราใช้ก็เป็นเหมือนไม้พาเลทที่เขาขายไม่แพงนะครับ อันนี้ก็ ตกสามชิ้นนี้ก็ประมาณร้อยหนึ่งพอดีครับ ประมาณนี้ หรือว่ามันก็เหลือมันก็เหลืออีกประมาณ ประมาณสี่สิบเซนนะครับ ก็เหลือไว้เราไปใช้ตรงอื่นได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะถ้าท่านใดมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับช่างเทคนิคก็เปิด รับความรู้ตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็จบการนำเสนอ เก้าอี้นั่งใส่รองเท้าเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ